ไม่เป็นไรครับ
พี่น้องเฮาทางบ้านก็อยากเบิ่งอยากชมคือกัน
ถ้าประมาณนี้ก็สีทนได้ครับ
เอายกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับหมื่นสองยอดแกนนีแดง หลักหินน้ำเงิน
ถ้าหนักกว่านี้สีไม่ทนครับ
ครับ
ถ้าประมาณนี้สีพอทนได้ครับ
พี่น้องเราก็ทนแล้วก็ทนดูมวยดี
คุณไพวันอุ่นจิตนี่ยังอยู่
นี่ที่ปรึกษาที่ปรึกษาในการค่ำคืนนี้
ผู้ ผู้ประสานทุกอย่างเลย
ทีมงานกลุ่มรวมพลังการกุศลนะคะนำทีมงานโดยท่านนายกป้อย
เอา
รองถนอมรองยันยงท่านทวินบดาศรี
เอา พี่พี่ไม่สนใจแล้วพี่เดินใส่แล้ว
อ่า พี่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 น้อง เงินทองกินกันไม่มีพี่ไม่มีน้องหมื่นสองยกสุดท้าย
อ่า อ้าว น้องหนีได้หนีไปพี่จะเดินเข้าหา ต่อย เดินบ้างไม่เดินบ้างก็ไปรวบเอว น้องแชมป์คำหลวงขึ้นมารอแล้วนะครับแล้วก็ซัดดำกับเดชฤทธิ์เตรียมพร้อมไว้นะครับ รางวัลเท่าไหร่ก็เอามาแจ้งครับ มวยก็ต่อยสนุก พี่น้องก็อยู่กันแบบชื้นแฉะหน่อยวันนี้ คารวะรุ่นพี่ก้มกราบเลย
อ่า แจกใจให้กันไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะรอผลอย่างเป็นทางการ
นี่คือความสวยงาม
ชื่นชมชื่นชม
นี่คือความสวยงามของศิลปะมวยไทย
ค่ะ
จ่าเด่นจ่าเด่น วันที่สิบเอ็ดเด้อ ดูเรื่องสิบเอ็ดดอนเซนโทขอเสียงหน่อย
ไปที่น้ำเงิน
คุณไพวันกัน